สวัสดีครับอยู่กับผม nine Pachara ครับครับวันนี้เราอยู่กับเกม linerangers นะครับ ครับผมวันนี้เรามาพบกันในวัน เอ่อปิดลีก พี พี หรือวันที่รับรูบี้ของ พี พี นะครับ ครับวันนี้ผมจะมาทำซีรีส์เก็บรูบี้ จากตอนนี้ไปให้ได้ เจ็ดพัน รูบี้ครับ เพื่อผมจะได้เปิดการันตี เลือกเกียร์ครับนี่ครับการันตีตรงนี้ นี่การันตี สามสิบห้า ครั้ง เพราะว่าตอนเดือนธันวาเดือนเมื่อกี้ผมได้ทำไปแล้วของรอบคริสต์มาสนะครับผมได้การันตีเป็นชิ้นนี้ครับ ของรอบโปรโมล่าสุด เนี่ยผ้าคลุมของคาซึมะครับผมเลยอยากทำซีรีส์โดยการเริ่มต้นเก็บรูบี้จาก สี่ร้อยสามสิบสอง รูบี้ครับ ในสะสมผมก็ยังไม่ได้เก็บครับ จะเริ่มเก็บตั้งแต่วันนี้ครับปิดลีก พี พี รอบนี้จนถึง เจ็ดพัน รูบี้ครับ งั้นเราก็มารับรูบี้ใน พี พี ก่อนนะครับผมยังไม่ได้เข้าเรียนในวันนี้ ครับผมจบเพชรสองครับได้มาหนึ่งร้อยสิบรูบี้ นี่ครับผมได้มาแล้วห้าร้อย เจ็ดสิบสองรูบี้ครับผม มีในสะสมอีกครับที่ผม ทำตัวไว้ มารับดูว่า เราจะได้เท่าไหร่ คลิปแรกนะครับก็ จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็เริ่มเก็บรูบี้ครับ ได้เพิ่มอีกสิบห้ารูบี้ครับเป็นห้าร้อยแปดสิบเจ็ดรูบี้ครับผม ก็มาดู พี วี กันหน่อยนิดนึง เห็นว่ามีนี่ครับ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ พี วี หมุนเวียนครับธาตุน้ำ เดี๋ยวมาลองตีกันครับตอนปิดลีก โอ้เจอบอลล็อก เกียร์แน่นมาเลยครับ เดือนนี้ผมก็ไม่ค่อยอะไรครับรอเปิดแสงมืด ตอนกลางเดือนครับ ทีมนี้สองเกียร์สักนิดนึง ดูว่า เท่าไหร่ครับลองตีดูครับเวลสูสี ผมจะไม่ใช่ตัวกันบินกับตัวบินสักเท่าไหร่นะครับถ้าไปเจอทีมที่แบบ เออ เรียบร้อย พี ดีซ้ำแพ้ไปก่อน การในเดือนนี้ครับผมก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มเวลเท่าไหร่ ทีนี้ผมก็แค่ ยู น่าจะแปดสิบสองนะครับถ้าจำไม่ผิด ใช่แล้ว ยู แปดสิบสองผมก็จะ นี่เล่นเวลากับปีหนึ่งแล้วนะครับได้ ยู แปดสิบสอง ในปีนี้น่าจะได้อยู่ครับ L ขึ้น L น่าได้ประมาณสักกลางเดือนของเดือนของปีนี้ มาลุยกันต่อครับ ผมเลยครับอยากได้บาวล็อกมากเลยรอ กลางเดือนครับ พอดีจะได้ เก็บกบ ปั้นแม็กเก้าดาวแม็กด้วยนะครับ ถ้ามันออกบาวล็อกหรือว่าออกบาวไก่ทองผมก็จะชั่งใจดูว่าจะปั้นตัวไหนดี มาดูทีมนี้ว่าจะสู้ไหวไหมดูเกียร์เข้าก่อน โอเคอย่างนี้ น่าจะลองดูครับ แต่เขามีอาทิตย์เก้าดาวไหมครับ แต่ไม่เป็นไรเรามีไว้ damage ธาตุมืดครับ ครับ เขาจะพักก่อนเราก็อาจจะไม่ไหวก็ได้นะครับ ครับมาต่อรอบนี้ พี วี พี หมุนเวียนรอบนี้ธาตุน้ำผมก็คิดว่าไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่นะครับผม ผมไม่ค่อยมีตัวธาตุน้ำเท่าไหร่ ผมใช้แค่ริมารุกับอาบิโด แล้วเขาไม่ได้ยืนตรงที่มีวงพอดีด้วย ทีมนี้ เกียร์เขาดีครับโดนแน่นอน ผมจะไม่ค่อยสู้นะครับพวกไก่ทองพวก มอลที่โดนแน่นอน เขามีตัวตีข้างหลัง ทีมนี้รีไวแม็ก เกียร์เขา พอนิดนึงครับ มีแปดดาวอยู่ประมาณชิ้นมาลองดูครับตอนนี้ถ้าชนะขึ้นเป็นทองหนึ่งเลย มาดูว่าจะชนะได้ไหม ง่ายๆครับตอนนี้ ชิวๆเลยครับตานี้ ขึ้นมาทองหนึ่งเรียบร้อยนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่มาเอ่อเริ่มต้นซีซั่นเอ้ยเริ่มต้น อันนี้เฉยๆครับเริ่มต้นการเก็บรูบี้ เจ็ดพัน รูบี้ครับ ก็คลิปนี้มีไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีอยากมีกิจกรรมอยู่ครับแต่ถ้าต้องมีคนติดตามให้ถึงที่ผมต้องการก่อนผมมีรหัส ไอ ดี ป้ายเหลืองอยากแจกอยู่ครับเพราะว่า ไม่รู้จะไปทำอะไรก็ไว้ค่อยติดตามครับสำหรับนี้ก็มีแค่นี้สวัสดีครับ